ยก แล้วก็ถอย เป็น งัดศอก ไป ห้าว ลงมาไม่ถึง งอ ไป โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาเล่นนาคอสให้ทุกคนดูกันนะครับก็คือก่อนที่เราจะไปเล่นนาคอสเนี่ยเรามาเล่าประวัติกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงเล่นนาคอสนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย คัมภีร์ doyser หรือว่าตาราง doyser เนี่ยเขาได้ทำการเลื่อนนาคอสขึ้นมาอยู่ rank S แล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะทุกคน โอเคไปก่อนที่เราจะไปรับชมในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันเลยครับไปโอเคครับส่วน rune นาคอสเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Awake 10 เม็ดนะครับแล้วก็ S Silver 10 เม็ดนะครับแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับอย่างละ 10 นะทุกคนไปต่อไปก็พลังแฝงกันเลยโอเคนะครับส่วนพลังแฝงของนาคอสเนี่ยผมก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นเพิ่มเวลาใช้ skill เนี่ยก็จะเพิ่ม damage นะครับส่วนนี้ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นหน่วยนะอันนี้ก็จะ ulti แล้วก็ skill จะลด cooldown นะครับส่วนอันนี้ก็จะเอาเป็นโอฟแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมานะสีฟ้าโอเคทุกคน โอเคส่วนไอเทมนาคอสเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเล่นได้2แบบนะก็อย่างเช่นเป็น Soul Reaver ก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ใครจะเล่นเลยนะครับได้หมดเลยนะถ้าอย่างเช่นเราเจอเวทเยอะๆเนี่ยเราก็แนะนำให้ออกขวานนะครับส่วนอันนี้ก็ขึ้นเป็นทอยมา1ชิ้นนะมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายเล่นสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยไป โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะซึ่งการเล่นนาคอสของผมเนี่ยผมก็จะอัพ2มาฟาร์มก่อนนะครับเพราะว่ามันฟาร์มไวดีนะผมไม่รู้ว่าอัพ1หรืออัพ2อันไหนฟาร์มไวกว่านะครับผมชินแล้วนะ เล่นนาคอสมาตั้งแต่สมัยเก่านะครับก็เล่น2มาโดยตลอดนะครับก็จะเล่น2ต่อไปนะทุกคน โอเคก่อนแรกเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าทีมนู้นเขามีแข่งหรือเปล่านะอันนี้ก็ดูไว้นะครับใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับทีมนู้นเนี่ยเขา เป็น roam ทาจินะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับซึ่ง อีกตัวนึงที่เราไม่ค่อยชอบนั่นก็คือแบทแมนนะเพราะว่ามันโดดเราชุดเดียวร่วงเลยนะครับ เราต้องเข้าจังหวะ2นะก็คือจังหวะที่แบทแมนมันโผล่นั่นแหละ โอเค สวยครับ เวลาเล่นนาคอสเนี่ยก็พยายามแท็กกลางให้บ่อยๆนะ ยิ่งรวยตัวยิ่งเก่งนะครับนาคอส โอเค จบบนนะครับโอเค จังหวะนี้เราเล่นล่างได้นะ ผมมาเล่นไหม นิ่งยาวเลย สลับ โอเคช่างเขา เราไป อันนี้ก่อน มังกรนะครับ ต้นเกมอย่าลืมนะ โดนดักปะเนี่ย โอ้แม่งเอาโคตรไวเลย แสดงว่าแบทแมนต้อง skill หมดแล้วนะครับ เฮ้ยทำดีเพื่อน สวย เมื่อกี้ที่ผมยืนรอเนี่ยผมยืนรอบูเขาเกิดนะแต่ว่ามวยมาพอดีก็เอามวยเลยแล้วกัน น้องช่วยฟาร์มก็ได้เพื่อน โอเคได้ละเราก็ขึ้นเป็นโซลิเวอร์เลยนะครับ เล่นนาคอสเนี่ยอย่าใจร้อนนะทุกคนตุยนะฮะ เลสเขาขึ้นนะครับ เลสเขาขึ้นที่หลังเรานะ โอ้เขาเอาสอง buff เลยแม่ง เกินไปเปล่า <laughs> เราฟาร์มเลสเสร็จแล้วเราไปดูเลสเขาสักหน่อยหนึ่งนะเก็บพานิชไว้เลย ได้ใช้แน่นอน เจอมวยก่อนนะ มวยเขาจะตามเรามาหรือเปล่าเนี่ย แบทแมนเขาหายไปไหน เอาเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไมเลี้ยวกลับวะอ๋อตกใจ โอเคแบทแมนเขาอยู่ล่าง เรารับกลางให้เพื่อนก่อนนะ ไปปิดงานน่าจะไหว เคลลี่ตายปะนะโอ้ยเกือบตาย โอเค มวย <laughs> มวยตามหลังเรามา โอเคก็ตายไปหนึ่งนะครับ เวลาตายเนี่ยมันจะเป็นการ drop เงินด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้น พยายามอย่าตายนะ ถ้าทำได้นะครับ เวฟบนเข้า รถถังซะด้วย โอเคลิงรับกลางผมเคลียร์บนให้ น่าจะเอาก่อนได้ เอาไม่ไปอีก เฮ้ยงัดได้นะ ยก ตายสอง แข็งก่อน เล่นต่อได้ ไม่ไหว อย่าลำเพื่อนขอร้อง ยกสวย ตอนนี้ที่เราเริ่มยืนกันไม่ไหวแล้วนะครับเลนข้างแตกหมด เอาติดคืออีก <laughs> เล่นได้เพื่อน งัดสอง ตายหนึ่ง โอเค ได้แค่นี้นะ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับฟาร์มต่อ บูเราขึ้น เก็บบูบัฟก่อน อยากให้ลิงอยู่นะ แต่แบบเราไม่รู้ว่าถ้าเราให้ลิงไปแล้วเราจะได้ของเขาหรือเปล่า <laughs> นี่ครับคือสิ่งที่ผมกลัว ล่างมันจะไปอยู่ จังหวะนี้เราซ้อนสวยอยู่นะ งัดสอง เอาตัว damage ก่อนครับเอ้ยเหี้ยโอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจ damage ไฮยาเตะแรงมาก โหมันโคตรแรงเลย นะดึงสวย flicker เนี่ยให้ลิงได้นะครับอย่างนี้ให้ลิงไป อุ้ย ไงเพื่อนฟันไปหนึ่งที เราโยกทำบนได้นะ เขี่ยแบทแมนโผล่กลาง เราต้องรีบไปกลางนะครับ แม่น่าจะเลี้ยวเข้าซ้ายไม่ก็ขวาสักที่หนึ่ง โอเคเขาน่าจะลงล่าง แกตายนี่ไง เราตามเขาไม่ได้ ให้เตะโลจัดเลยโอ้โหแล้วยืนอย่างห้าว เราฟันไม่ถึง ตาย กลางเคลียร์ทันไหมเนี่ย เกมนี้เราต้องเล่นเป็น <laughs> เคเลยเพื่อนเตียมอีก เกมนี้เราต้องเล่นเป็นสไตล์ตัวเองแล้วนะ เอาไอ้เหี้ยมึงได้บูกูแล้วเอ้ย เอาบูขึ้นมา ฟันไปโอเค เราจะโยกไปเล่นล่างละ เพื่อนตามเรามาทำไม เคลียร์กลางก่อน เดี๋ยวแมนอาจจะดักเรา เพราะฉะนั้น รีเฟกต้องวัยรุ่นนิดนึง โอเคเข้าบ้าน เอาห้าวแท้ โอ้โหเฮียงัดไม่โดน นะคือเวลา skill หนึ่งจะงัดข้างล่างเนี่ยมันงัดไม่ค่อยได้นะ มันติดนะครับ <laughs> โทรศัพท์ไม่ได้หน้าจอใหญ่มากนะทุกคน มันก็เลยติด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 เลยนะครับ โอ้โหแล้วฟันแรงมากนะฟันสองทีคลิปตายเลย โอเคระดับแดง ไฮเตะน่าจะไปกลาง หรือว่าทำล่างอีกเวฟอ๋อนั่นไง งัด ตาย เป็นการอ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่านจิตใจนะครับอ่านการคาด การณ์การเคลื่อนไหวของไฮยาเตะนะ ผมรู้ว่าไฮยาเตะจะต้องแดชสองแล้วก็อันติหนีครับผมเลยโดดดักไว้ก่อนนะแล้วอันติไปเลย ซึ่งผลออกมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เนี้ยเพื่อนเราทำดีนะครับ โอเคเราก็ได้ของแล้ว เราไหลไปล่างต่อเลย เพื่อนก็ไหลกลางตามสเต็ป คิดมาช้าจัด ทำไมเราฟัน ไงเพื่อน ดึงโอ้โหดึงไม่โดน โอเคเราได้แล้ว โอ้โห แบทแมนเขาไม่มี damage เลยนะ แวะไปดูดเลือดมาแล้วจ้า รับให้อันเตียฟาดแล้ว โอเคเราเซตเขียวไว้ก่อนนะ ถอยไปเอาบูก่อนนะ จังหวะนี้เพื่อนเราจะจบเลยหรือเปล่า มาแล้วจ้า อ้าว งัดสอง งัดโดนตัวเดียวเหรอ เมื่อกี้เหมือนเวเลสเขาจะผลักเราออกนะ หมวยเขาจะลองเชิง เอ้า อะไรแบทแมนเพื่อน ตุย แบทแมนแบบมั่นใจมากนะว่าจะโดนอะผีเสื้อ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ skill เนี่ยเขาหมวยเขาจะไถ เราตามได้ เรามีเคียว โอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้ นาคอสเนี่ยเป็นตัวที่เข้าไวทำไวนะครับ แล้วก็ บางนะ แต่พอปรับมาใหม่เนี่ย ulti ก็อึดขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสรอดมากขึ้นนั่นเองนะทุกคน ก็ถือว่าปรับมาได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งเซต item แนะนำเนี่ยผมแนะนำเล่นขวานจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตายยากนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะ แต่เกมนี้เนี่ยผม เล่น damage ให้ดูเพราะว่า อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าลานาคอส damage มันแรงแค่ไหนนะ โอเค ก็ได้ MVP ไปนะครับ เกมนี้เราทำ damage ไปถึง 103,000 นะครับ ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ซึ่งทำ damage ไปทั้งหมด 29.4% นะครับ รับ damage ไป 8.4% นะ ถือว่าดีนะครับ เป็น เรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ที่ เล่นป่าเกมนำมันจะต้องทำได้นะครับ damage โอเค ถ้าเกมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคน ไปละ สวัสดีครับ